เที่ยวทั่วไทยไปทุกจังหวัด 45 จังหวัดพิจิตร สักการะศาลหลักเมืองจังหวัดพิจิตร เพื่อเป็นสิริมงคลต่อชีวิตครับพ่อปู่พญาโคตรบองเทวราชไหว้เลยครับ โอ้ใช่มีจริงๆด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ ที่บึงสีไฟ เด็กๆมาให้อาหารปลาแล้วอ๋อให้อาหารปลากันเลยให้เลยให้เลยวัดท่าหลวงให้หลวงพ่อเพชรอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรกันนะครับ มาให้อาหารปลากันที่วัดท่าหลวง ตรงนี้เป็นสนามแข่งเรือริมแม่น้ำน่านอยู่ที่สถานีรถไฟไหนเอ่ย
สถานีพิจิตรครับ
มาเที่ยวเมืองพิจิตรเที่ยว สถานีรถไฟด้วยบ๊ายบายเลยบ๊ายบายรถไฟเลย สถานีไปแล้วไปแล้วกำลังจะไปที่สถานีอภิวัตรกรุงเทพมหานคร โอ้รถไฟ พิจิตร